ผมขอเปิดประชุมนะถ้าที่ประชุมพร้อมแล้วเป็นการประชุมออนไลน์ครับ แล้วที่ขณะที่ผมอยู่นี่ก็เป็นที่ บ้านของผมเองก็ผม ส่วนท่านที่อยู่ออฟฟิศโดยคุมโดยท่านผอ.ประจักษ์ ครับ ว่าผมขอเปิดประชุมนะฮะ วาระที่หนึ่งเรื่องที่อยากจะแจ้งให้ทราบนะครับ ก็มีหลายเรื่องฮะ ก็เรื่องทั่วไปก็วันนี้ก็ขอต้อนรับ สมาชิกใหม่ของเรานะ ผมเลยขอทบทวนให้ ท่านอาจารย์ประดิษฐ์ทราบด้วยว่า ไอสถาบันอาชีวะการเกษตรภาคเหนือของเรานี่นะ มันประกาศตั้งโดย กฎกระทรวงนะครับ กฎกระทรวง ตามพระราชบัญญัติ การอาชีวะ ห้าหนึ่ง ผมก็มานั่งเนี่ย ตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ แล้วก็ กฎกระทรวงที่ตั้งเนี่ยมันก็ประกอบด้วย เก้าสิบ วิทยาลัยด้วยกัน เทียบเท่ากรมนะครับ ก็ผมทบขอทบทวนให้ทราบนิดนึงว่า ไอ้สถาบันของเราเนี่ยเทียบเท่ากรมนะครับ เพราะตั้งเดียวแบบเดียวกันครับ อ้าว แล้วเทียบเท่ากรมแล้วสำนักงานเป็นอะไร ก็เทียบเท่าทบวงนะครับที่ เทียบเท่าทบวงแล้วถ้าเทียบสมัยก่อนว่าไงก็ผมเผอิญ มาจากระบบสีเก่านะฮะเพราะว่า ชื่อใหม่ๆเอาแค่สีดีกว่า ก็เทียบเท่าผมเมื่อสมัยก่อนก่อนเกษียณนะครับ ก่อนเกษียณผมเป็นอธิบดี สี่สิบครับ เพราะงั้นท่านผอ.ประจักษ์นี่ก็สี่สิบนะครับ มีอำนาจ บังคับบัญชา ใช้งบประมาณได้เต็มที่นะครับเสร็จ สั่งงบประมาณเองได้ บังคับบัญชาพูดทั้งหลายแหล่ตามระเบียบ นะครับ การเงินก็ใช้ได้หมด แต่ผู้เดียวนะครับเป็นนิติบุคคล เผอิญว่า วันนี้เรามีรัฐมนตรีใหม่แล้วก็ผมว่า ถ้าเราได้ใช้พรบอาชีวะห้าหนึ่งได้เต็มที่ ผมว่าอะไรมันจะดีขึ้น จะเกิดประสิทธิผลมากขึ้น เหตุที่ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะผมว่า ตามพรบเนี่ยถ้าบริหารดีๆนะฮะ ปัญหาต่างๆจะลดน้อยลงไป เอาปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อสองวันผมก็เปิด YouTube รู้นี่เป็นหนี้บาทเลยฮะครูเราเนี่ย เพราะท่านเป็นครู ท่านไม่เป็นพ่อค้า รายได้ก็มาจากงบประมาณปกติคือเงินเดือนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าการเช่นนี้ถ้าเราบริหารได้ตามพรบดังกล่าว ท่านสามารถทำเป็นนิติบุคคลได้ท่านสามารถบริหารรายได้ เพื่อ จ้างครูพิเศษได้ดูแลสวนดูแลอะไรได้เป็นการปฏิบัติของเราด้วยนะครับ เพราะว่า ระบบปริญญาตรีอันนี้คือบทปริญญาตรีปฏิบัติ อย่างน้อยก็ต้องปลูกพันธุ์พืชต่างๆให้ได้นะครับ พืชตระกูลหญ้าคืออะไรอ้าวซ้อมปลูกที่มันเป็นยังไงบ้าง หญ้าที่ไปเลี้ยงสัตว์กับหญ้าที่ไปทำสนามกอล์ฟมันเป็นยังไงลองซ้อมที่มันเหมือนกันไหม พืชตระกูลถั่วมันเหมือนกันไหมอ้าวถั่วเหลืองมันปลูกกันไหมกับถั่วลิสงมันเหมือนกันไหม <laughs> ท่านลองไปปลูกนะครับ แล้วท่านจะรู้ ผมเคยแล้ว ตอน ทำปริญญาตรีผมพอเรียนตั้งนู้นน่ะแต่ผมนั่นน่ะเผอิญผมมาจากเด็กบ้านนอก สมัยก่อน ประถมก็ให้ทำแปลงแล้วครับ เป็นโรงเรียน demonstration สมัยก่อนนะ คนละแปลงแปลงนึงก็ เมตรคูณสองเมตรประมาณนั้นนะถั่ว ถั่วบุ้งถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้ผมปลูกมันหมดแล้ว ฝีมือผมยังมีเลยรอยแผลยังมีเกี่ยวโค้งเกี่ยวข้าว แต่แผลเป็นมาแผลเอาเกี่ยวไปเกี่ยวเพราะงั้นการปฏิบัติคงไม่เหมือน การดูรูปธรรมดาเพราะเดี๋ยวนี้มันดูรูปก็ได้หมดนะการเรียนการสอนเราคงจะเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วฮะผมว่า ก็เลยถือโอกาสเรียนให้พวกเราทราบว่า ต่อไปนี้น่าจะได้รัฐมนตรีใหม่แล้วก็น่าจะไม่ให้เสียโอกาสมากเกินไป แต่ใช้อาจารย์ ประธานอาจารย์ประจักษ์ของผมได้เต็มที่หน่อย นะครับ ก็อยากจะกราบเรียนท่านเลขาธิการเลขาใหญ่ของผมนะฮะ ว่า ท่านคือ ถ้าเทียบเท่ากับปลัดทบวงนะครับ เพราะงั้นท่านก็มอบอำนาจให้กับผอ.สถาบันต่างๆซึ่งมีสถาบันธรรมดาสิบแปดสถาบันเกษตรสิบห้าเป็นยี่สิบสาม ท่านมอบอำนาจมาครับ แล้วสั่งการอ้าว แล้ววิทยาลัยที่มาอยู่ในสถาบันท่านก็ประกาศใหม่ก็ได้ไปรวมมาคล้ายๆกัน วัตถุประสงค์ในการใช้สในพรบอันใหม่นี้ครับห้าหนึ่งเนี่ย ก็เพราะว่าเรามี วิทยาลัยมากเกินไปสี่ร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะฮะ การควบคุมบังคับบัญชา span control มันกว้างเกินโอ้ดูแลไม่ไหวไม่ไหวแล้วครับเพราะงั้นเขาถึงรวมมาเป็นยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นท่านก็ มอบอำนาจให้ผอ.ของผมได้ใช้ปฏิบัติได้เต็มที่ ก็เทียบเท่าอธิบดีนะครับ เทียบเท่าอธิการบดี อ้าวแล้วไอ้วิทยาลัยต่างๆที่มีอยู่ก็เทียบเท่าคณะ อ้าวสมัยก่อนเป็นอะไรเป็นฝ่าย เดี๋ยวนี้เป็นกองนะฮะคณะเนี่ยเทียบกับกองนะครับ ก็ เลยขอทบทวน การบริหารการบังคับบัญชาอย่างน้อยนะครับ จะช่วยให้การ ทำงานของพวกเราที่มาประชุมประชุมกันทุกวันเนี่ย อย่าเพิ่งเบื่อนะอาจารย์มงนะผมยังไม่เบื่อเลย <laughs> ให้เกิดประสิทธิผลครับ ผมหวังว่าในอนาคตคงไปเกิดประสิทธิผลต่อไปครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมอยากจะเรียนให้พวกเราทราบว่า จะขอร้องให้พวกเราทั้งหลายลองพูดกับท่านเลขาใหญ่มอบอำนาจแค่ท่านดูแลแค่ยี่สิบสามสถาบันผมว่าก็เหนื่อยแล้วผมเป็นอธิบดีผมดูแลแค่ยี่สิบสองผมยังเหนื่อยเลยฮะ แล้วคนอีกเท่าไหร่นะครับ นักเรียนอีกเท่าไหร่ แล้วในนั้นได้ได้เปิดช่องอยู่แล้ว ที่ผมพูดขณะนี้เพราะว่า ทางรัฐมนตรีท่านก็บอกมาว่าท่านกำลังเสนอปรับปรุงพระราชบัญญัติ กระทรวง การศึกษาใหม่ ท่านว่าอย่างนั้นนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นในทันหรือไม่ เพราะว่าการปรับปรุงหรือการ ปรับปรุงพรบ การศึกษาของกระทรวง มันต้องผ่านกฤษฎีกากฤษฎีกาดูเสร็จมันตำซองไม่ส่งไปสภาสภาตั้งวาระหนึ่งสองสามแบบนี้นะครับ คงไม่ง่ายนะครับ คงต้องใช้เวลา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะแจ้งให้ทราบว่า โดยฉบับของเราเนี่ยถ้าก็ ต้องใช้ ท่านประจักษ์ไปพูดกับท่านเลขาบอกนี่ท่านเลขา ในฐานะที่ผมก็เป็นลูกน้องท่านน้อยผมเคยแก่ท่านอย่างนั้นด้วย <laughs> ท่านก็มอบหมายให้ผมคนเดียวก็พอแล้วก็ ที่เหลือก็ เพื่อนอีกยี่สิบสองสถาบันก็มอบไป ท่านดูแลแค่นี้ก็จะเหนื่อยตายอยู่แล้วผมว่างั้นนะผมเคยเป็นอธิบดี เหนื่อยนะฮะ การบริหารไม่ใช่ไม่ไม่สบายนะโอ้โหยังมีอำนาจสบายที่ไหนไม่สบายแล้วผมเคยเป็นมาแล้วนะครับ เป็นสามปีเนี่ยโอ้โห ผอมเลย ครับก็เรื่องที่แจ้งให้ทราบว่ามี อันนี้ฮะเป็นเรื่องที่หนึ่ง ทำไงขอต้อนรับแล้วก็ทำไงให้ พวกเราได้เข้าใจศึกษาพรบแล้วก็จะปฏิบัติได้ก็ ไปบอกผู้ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตาม ที่กฎหมายมันเขียนไว้ นะครับ แล้วถ้าไม่ดีค่อยมาแก้กันอีกนี่เราเรายังไม่เคยใช้เลยครับ นะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องพรบอาชีวะห้าหนึ่ง นะครับ ครับผมว่ามีเรื่องที่สองนะครับเผอิญผมเป็นที่ปรึกษาของ กระทรวง เกษตรเขาอยู่ จะคงพัฒนาที่ดิน แล้วปีนี้เขาจะไปฉลอง วันดินโลกที่ทุ่งกุลาร้องไห้ วันดินโลกนี่ก็คือวัน ประสูติของรัชกาลที่สิบ สิบเก้านะครับวันวันที่ห้า มันเป็นเกียรติประวัติธันวาคมของทุกปี เป็นของ ยู เอ็น นะครับประกาศรับรองมาว่าวันนี้คือวันดินโลกซึ่งตรงกับวันพระราช สมภพของรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นเกียรติประวัติกับประเทศไทยเราด้วย แล้วท่านก็ทำ คุณาประการไว้บานด้วย แล้วทำไมเขาต้องเรียกทุ่งกุลาร้องไห้ คือเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่าทุ่งกุลาร้องไห้สมัยก่อนเป็นไง
สวัสดีครับท่านนายกครับขออนุญาตครับมาช้าหน่อยครับ
หน้าที่ของ อ้าวหวัดดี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 เข้ามาเลยเข้ามาเลยกำลังโม้อยู่เนี่ย
ตั้งสวัสดีครับ โอ้ยังเข้าได้ครับครับโอเคครับ
อ้าวดีครับดีครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ก็เวลาดีก็เลยผมเลยขออนุญาต ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะเวลาช่วงนี้เราพูดกันออนไลน์ แล้วออนไลน์นี่ผมก็ถ่าย YouTube ไว้ แล้วก็จะได้ไปใช้ของ กรมพัฒนาที่ดินเขาด้วย ว่าไอ้ทุ่งกุลาร้องไห้ เขาทำกันยังไง ก็เพราะเอิญว่า เราอยู่ในวงการเกษตรก็ขอเล่าให้ฟังได้ด้วย มันอาจจะเป็นประโยชน์ การเรียนการสอนของสถาบันของเรา นะครับ ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยที่เราพัฒนาขึ้นมาไอ้สมัยก่อนที่ เข้าไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ผมเป็นคนทำงบประมาณ ของกรมพัฒนาที่ดิน เป็นคนร่างพระราชบัญญัติทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณที่ดินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เจ้านายก็มอบให้ผมเป็นคนทำ เพราะผมเป็นหัวหน้าฝ่ายแผนงาน ก็ดูแลเรื่องงบประมาณ ก็ทำแผนเข้า ทำเล่มขาวคาดแดงเป็นพระราชบัญญัติ งบประมาณเป็นร่างร่างนะฮะแต่ว่ายังไงเนี่ยไอ้คนทำจริงๆนะเจ้า เจ้าของเรื่องจริงๆคือสำนักงบประมาณ แล้วสำนักงบประมาณเนี่ยเขาจะให้เงิน เขาจะ งบ มีพระราชบัญญัติของเขาปี สองพันห้าร้อยสอง เขาจะจัดสรรงบประมาณให้ได้ งบประมาณประจำปีนะฮะ ให้กับกรมเท่านั้น ให้กับกรมเท่านั้นกรมหรือเทียบเท่าเท่านั้น เพราะงั้นกรมก็ ทั้งกรมผมก็เป็นตัวแทนของกองแผนงานที่ดูแลงานนี้อยู่ ก็เขาไปช่วยเขายกร่างนะฮะ เขาเรียกบัญญัติงบประมาณ แต่ละปี เขาเรียกเล่มขาวคาดแดงนะเป็นร่าง แล้วก็เอาเข้าสภาเอา ก่อนเข้าสภาก็ไปของงบประมาณงบประมาณก็ตัดโชว์โชว์ชายเขาก็ถามเอาเงินไปทำอะไรมีกี่หมวดมีกี่อะไรอันนี้ผมรู้หมด อะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะ คราวนี้มันเกิดได้ยังไงทุ่งกุลาร้องไห้ ทุ่งกุลาร้องไห้เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยตอนนั้นผมก็เพิ่งเข้าไปใหม่ๆในทำงานใหม่ๆกรมพัฒนาดิน มันเป็นทุ่งจริงๆสมัยนั้นแต่เราก็ไม่ได้รู้เรื่องเท่าไหร่นะสมัยนั้นเราก็เพิ่งไปทำงาน ทำงานวิชาการทำงานอะไร สองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ย ตอนนั้นก็ยังมีคนเสนอเข้าไปประมาณ กรมพัฒนาที่ตั้งผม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 พูดถึงกรมพัฒนาดินสักหน่อยนะ เพราะ เด็กรุ่นหลังยังไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เขาจะไปสร้าง วันเกิด วันพระราชสมภพ วันดินโลก รู้บ้างว่า เขาตั้งมากรมประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหก ยี่สิบสามพฤษภา จอมพลป.สฤษดิ์เป็นคนตั้ง นะครับช่วงนั้นนะครับ หลักงานแรกก็คือทำป่าไม้ถาวรเขตป่าไม้ถาวร ไอ้ที่เป็นพระราชบัญญัติป่าไม้ป่าสงวนเนี่ยมันได้ได้จากกรมไม่งั้นก็ ทุกวันนี้ก็ ใคร เป็นเขตของป่าไม้ถาวรเพื่อรอประกาศเป็น ให้กรมป่าไม้ประกาศเป็นป่าสงวน เพราะถ้าเราไม่ทำเป็นเขตป่าไม้ถาวรไว้ก่อนป่าไม้ถาวรคือสมัยก่อนรัฐบาลบอกว่าเออประเทศไทยเนี่ยไปแบ่งสักครึ่งนึงที่เก็บไว้ใช้ ให้ลูกหลานไว้ใช้เป็นทรัพยากรไอ้เสียอีกครึ่งนึงเอามาใช้ทำถนนหนทางทำทำมาหากินกัน กรมพัฒนาที่ดินก็ไปทำให้ เขาเรียกเขตป่าไม้ถาวรไอ้เคยอยู่ในเขตป่าไม้ถาวรอันนี้เราก็สงวนไว้ โดยต่อไปเราก็ยกให้ไอ้กรม ป่าไม้ก็ประกาศเป็นป่าสงวนไปต่อไป เพราะถ้าไปรอกรมป่าไม้ประกาศโอ้ยชาวบ้านมันก็ลุกบุกรุกที่ท่านคงจำได้สมัยนั้นมาสิบแปดล้านคน ประชาชนเราประชากรเราสองพันห้าร้อยสิบสองพันอะไรเงี้ยประมาณสิบแปดล้านมันก็เจริญมาเรื่อยๆเอาเจริญเรื่อยๆทำไงก็บุกป่าดิพี่ เรื่องนี้พี่นิยมรู้ดี <laughs> เพราะฉะนั้นอย่างนั้นเลยไอ้กรมพัฒนาไปขีดไว้ก่อนตรงไหนทำการเกษตรไม่ได้ไป เก็บสงวนไว้ทำที่ป่าไว้ก็ขีดขีดขีดไว้เป็นป่าไม้ถาวรเพื่อรอให้กรมป่าไม้ประกาศอันนี้ก็อันแรกนะที่เขาทำขึ้นมา เพราะงั้นไอ้เขตทุ่งกุลาก็เป็นไป เขตลุกล้างลุกล้างว่าง นะ แล้วเขาทำกันยังไงทุ่งกุลาเนี่ยฮะ ทุ่งกุลาเขาทำยังไงกรมพัฒนาดินส่งคนไปสำรวจดินว่าเพื่อจะรู้ว่าเฮ้ยทรัพยากร ในทุ่งกุลาไอ้ที่ดินที่จะใช้มีอะไรมีหน้าตาเป็นไงดินทรายเป็นอะไรแล้ว ขนาดกายภาพเป็นไงมันเป็นแอ่งกระทะครับท่านครับ
ไม่รู้จะไปไหนเรื่อง
แล้วมันไม่มีน้ำหรอกครับเพราะเหนือขึ้นไปเนี่ย
จะไปน้ำแข็ง
มันเป็นแอ่งกระทะแล้วข้างล่างตรงกลางเนี่ยมันเป็นลำเสียวเขาเรียกลำเสียวน้อยลำเสียวใหญ่ ตอนไปทำใหม่ๆก็เสียวเหมือนกันนะ และไอ้ไอ้ต้นน้ำที่ไอ้น้ำที่มันผ่านเนี่ยไงต้นน้ำอยู่อยู่อยู่ บรบือเป็นน้ำเค็มเพราะฉะนั้นเลิกใช้เลยมันมันไม่ใช่ง่ายนะ สำหรับคนที่รู้ว่าทรัพยากรดินเราเป็นแบบนี้ เพราะดินเนี่ยเราเป็น บทแรกของการพัฒนา ประเทศนะ เพราะเราไม่มีใต้ดิน มันก็เป็นหน้าที่ของกรมผมไม่ต้องทำขึ้นมา เขาเสนอเรื่องทำไปเหมือนกันนะทุ่งกุลาร้องไห้ แต่สมัยก่อน มันไม่ใช่น้อยทุ่งกุลาร้องไห้สองล้านกว่าไร่ มันเทียบเท่ากับครึ่งจังหวัดนะฮะจังหวัดเรามีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเอาแปดสิบจังหวัดแล้วกัน ที่ดินทั้งหมดมีประมาณสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านไร่เอาแปดสิบหารก็จังหวัดละสี่สี่ล้านไร่ แล้วถ้าเราเก็บไว้ครึ่งหนึ่งก็ประมาณสองล้านไร่ที่เป็นป่าสงวน แล้วไอ้ที่มาใช้ประโยชน์ทำไร่ทำนาทำเมืองทำอะไรอีกครึ่งหนึ่งก็สองล้านไร่ เพราะฉะนั้นไอ้สองล้านไร่ที่ว่าเนี่ยเท่ากับหนึ่งจังหวัดนะฮะที่เราต้องไปพัฒนา ไม่ใช่ง่าย ผมก็บอกเขาไปไม่ใช่ง่าย เพราะฉะนั้นอันนี้อ้าวแล้วจะพัฒนายังไง ก็มีคนทำเยอะกว่าจะมาถึงผมได้ก็เข้าไปแล้วเข้าอีกกระเด้งแล้วเด้งอีกไปทำแล้วไม่สำเร็จบ้าง ตอนนั้นผมเป็น หัวหน้าฝ่ายแผนงาน ตอนนั้นเขาใช้ระบบซี ผมก็ได้ซีซี ตรงนั้นตรงนั้นเป็นซีแปด ระบบวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ยใช้ระบบซีครั้งแรก ผมเป็นหัวหน้าฝ่ายก็มา งานผม แล้วท่านรู้ไหมทำไง <laughs> ผมก็เป็นนักวิชาการเกษตรดีๆเนี่ยจบเกษตรมาก็ไปเรียนหนังสือเมืองนอกก็ได้ปริญญาโทมาทำการเกษตรไม่เคยคิดจะไม่วางหูวางแผนไม่เคยเป็นแล้วฮะ ก็ได้นิด้าก็มาสอนให้ นิด้าสมัยก่อน มาสอนให้เรา ก็ รองปลัดเถลิงก็บอกให้ อธิบดี ส่งคนเขียนแผนไปหาท่าน ตอนนั้นท่านเป็นรองปลัด ท่านมาจากสภาพัฒน์ ท่านเป็นรองปลัดอยู่ที่กระทรวงเกษตร ไปหาท่าน ท่านก็บอกผมว่าตอนนั้นผมจำได้ประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบมั้งประมาณนั้นนะ เอ้าเธอชื่ออะไรเราผมรายงานไปเอ้า เรื่องทุ่งกุลาร้องไห้นะปีก่อนเขาให้เงินมาแล้วห้าล้านเขาไม่ให้อีกแล้วเพราะว่า คุณมีกระดาษสองแผ่นแล้วคุณไปขอเงิน มีแผนไม่มีอะไรเลยคุณไปทำมาใหม่ไป เอาตัวอย่างไปดูไปทำอย่างเงี้ย ท่านรองปลัดเถลิงวันนั้นที่ให้กระดาษผมมาเล่มหนึ่งนะ กระดาษนี้มันกระดาษนี้หนังสือกระดาษนี้นะ มันเป็นแผนแม่บท การพัฒนา สวน อะไร สุโขทัยนะฮะ คือแผนแม่บทการนี่นะ ที่พันสุโขทัยเนี่ย มันคนละเรื่องเลยอันนี้เขาแผนแม่บทการพัฒนา ทางด้านเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม เมือง สุโขทัยอะไรเงี้ย เอ๊ะผมมาเปิดเปิดดูมันคนละเรื่องเลยนี่มันนี่แผนพัฒนาการท่องเที่ยว แผนพัฒนาพัฒนาไอ้การแผนที่การท่องเที่ยวแผนที่อะไรมัน ผมก็ต้องวิ่งไปหาอาจารย์ ตรงศักดิ์ที่สิงแถวนิด้าอาจารย์ยังไงก็สอนผมมามาทำเขียนแผนพวกนี้นะ โอเคก็ได้พักพวกมาสรุปคือง่ายๆก็ ก็ได้ ต้องไปสำรวจดินก็สำรวจดินมาแล้วได้สำรวจดินมาแล้วนะมาหนึ่งเล่มว่ามี คุณสมบัติเป็นไงดินทรายดินร่วนดินฉีดดินดินเหนียวแล้วต้องมาทำรายงานศึกษาความเหมาะสม ว่าใครจะทำการพัฒนาการเกษตรได้ไง สำรวจมาแล้วก็เอาผมแนะนำหน่อยก็พอพอจำชื่อได้ก็คือ คุณสิริชัยกิติยานุรักษ์นั่นเขาเคยูประมาณเคยูรุ่นสิบหก ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีคุณ อีกเล่มหนึ่งเล่มที่สองก็ต้องมาทำ เล่มอะไรฮะรายงานไปศึกษาความเหมาะสมที่มันมันจะพัฒนาการเกษตรต้องยังไงบ้าง คนที่ทำให้คือผอ.สมานผานิชพงศ์กับเพื่อนผมเอง นะโสพลชมชาเนี่ยเขียนมาเล่มหนึ่งผมได้สองเล่มนี้ด้วยนะ แล้วก็มาทำแผนแม่บท มันก็เป็นแอ่งกระทะนะแอ่งกระทะนี่ต้องทำไงมั่งโครงสร้างฝนก็ตกน้ำบางทีฝนตกมากน้ำก็ท่วม ฝนไม่ตกมันมีน้ำหว่านข้าวก็หน้าหกครั้ง ที่รกที่ดินก็รกร้างว่างเปล่าเพราะว่ามันทำประโยชน์ไม่ค่อยได้ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ของกรมป่าไม้นะแต่ตอนหลังก็เรายกให้สปกเขาไป ทำงานสปกให้ครับก็ ผมได้ว่า เล่าเล่าโดยคร่าวๆว่าไอ้ทุ่งกุลาเนี่ยมันทำกันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เอาแผนแม่บทเข้า มติครม.แล้วไปของงบประมาณเข้ามา อันนี้ก็สามารถดูได้โดยเอกสารเพราะเอกสารหายากกับช่วงนี้ครับ เพราะเรื่องนี้มันเกิดมาสี่สิบปีแล้วท่านเอ้ย แล้วไอ้พวกนี้เป็น hard copy ผมก็พยายามเก็บไว้นะเอกสารต่างๆนี่ได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง มีความประวัติมันเป็นยังไง แต่ปรากฏว่าสี่สิบปีเนี่ย พวกเอาไปช่างหมดช่างขายเจ๊กหมด มันมันไม่ใช่ระบบดิจิตอลตอนนี้ต้องไปเก็บมาให้หมด นะฮะก็เลยเล่าให้ฟังว่า บางครั้งที่เป็น hard copy เก็บเก็บไว้บ้างก็ดีนะครับ ไม่ใช่ไปทำแล้วเป็นระบบดิจิตอลหมด พอดิจิตอลแล้วมันพอ forward มันก็ forward ไม่ได้ ผมก็กราบเรียนให้ท่านทราบว่าวันนี้ทำยังไง ก็เอาเรื่องเป็นแผนแม่บทเข้าครม.ไปจากครม.เมื่อแอปปูแผนแม่บทแล้วก็มีหน่วยงานที่มาเกี่ยวข้องทำด้วยประมาณสามสิบหกหน่วยด้วยกันครับ เรามีแผนนี่มันต้อง single command แต่ต้องมีแผนดีแต่ละปีทำอะไรเนี่ยแล้วปรับแผนแก้กันไป สิ่งที่ต้องขอขอบคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่มาช่วยและให้ผลงานเป็นอย่างดี สมัยก่อนนะ มันเป็นแอ่งกระทะน้ำฝนตกมากน้ำก็ท่วม ฝนก็ตกน้ำก็แล้งเย็น ปีนึงก็หว่านข้าวสามหนสี่หนนะครับกว่าจะปลูกได้เพราะฉะนั้นชาวนาไม่อยากได้นะ ทุ่งกุลามันเป็นทุ่ง กุลามถึงร้องไห้ ผมเคยไปดูตอนใหม่ๆที่ไปทำสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่ไปดู มองไปไม่มีต้นไม้นะฮะ มีแต่หญ้ารกร้างว่างเปล่า ทั้งเวิ้งเลยครับ ทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลย nothing เลยครับ ได้เหมือนกันบางทีก็ได้คุ้มบ้างคุ้มบ้าง ได้บ้างก็เลย เราก็ให้ทางรพช เร่งรัดพัฒนา วันนี้กลายเป็นกรมพัฒหลวงพัฒนาชนบท กรมทางหลวงพัฒนาชนบท ทำเป็นบอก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 ว่าคือทำถนน ถนนหมู่บ้านนะครับ มันสองสองล้านกว่าไร่นะมันก็หมู่บ้านนี้ไปวิ่งไปไหนหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนั้นไปไหนหมู่บ้านมันกลายเป็นบอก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  เพราะงั้นเวลาฝนตกน้ำมันก็ ไปขังในบอกนั่น มันจะไม่ก็ไม่ท่วมทั้งทุ่ง ธรรมดา บางทีปีไหนไหนน้ำมากก็ท่วมทั้งทุ่งเลยครับ ตกมาทีล่า ไอ้ที่ชาวบ้านไป ไปไปหว่านไว้ น้ำก็กวาดมาอยู่อยู่ที่ตรงกลางหมดตรงกลางมันก็มีลำเสียวน้อยลำเสียวใหญ่ วิ่งไปลงที่ ครับ เพราะฉะนั้นเป็นแอ่งกระทะแบบนี้ผมก็แก้ด้วย ตามรายงานก็คือต้องแก้ด้วย ทำเป็นบอกๆเป็นเราเคยสมัยก่อนเราก็ดูขั้นบันได เราก็ทำเป็นบอกๆโดยใช้ถนนตัวทำ ถนนแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล แล้วก็วางแผน ท่านรู้ไหมว่า รพชเอาถนนใส่เข้าไปในทุ่งกุลาร้องไห้ พันสองร้อยกว่ากิโลเมตร ท่านไปคิดเอามันก็เป็นบอกเอาละแก้น้ำท่วมได้ระดับหนึ่งจะไม่ไม่ใช่มันแก้ได้หมดนะไม่ใช่นะฮะ แก้อย่างหยาบๆเพราะงั้นน้ำจะไม่ท่วมแรงมันไม่ตกบอกว่าไงตกมาน้ำในขังในขังในบอกนะท่านไปคิดเอาแล้วกัน แล้วคราวนี้ไอ้ขอบทุ่งมันมีแม่น้ำอยู่ บางทีแม่น้ำ ข้างล่างนะแม่น้ำข้างล่างข้างล่างคือแถว ลิน แถวบุรีรัมย์น่ะ แม่น้ำมูลหรือไงที่มาแถวแถวนี้น่ะ ผงชีมูลเข้าใจว่าดี เข้าใจว่ามูล บางทีแม่น้ำมูลมันมากเข้า แต่แม่น้ำมันสูงกว่าทุ่งกุลานะ บางปีมันก็น้ำในนั้นก็มาท่วมทุ่งกุลาน้ำจากแม่น้ำเข้ามาในเขตทุ่งกุลาก็ท่วม เอ๊ะทำไง ผมก็ไปขอกรมทางหลวงผมจำได้เลย เลขาพี่คือพี่สัญญาเลขานุการ เพราะสมัยก่อนที่เราทำเนี่ยมันไม่มี อบจอบจนะครับสมัย สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยไม่มีฮะ ผมก็เด็กๆผมก็ไปยกมือไหว้แล้วต้อง พี่สัญญาช่วยหน่อยช่วยหน่อยทำอะไรวะอัด บอกเนี่ย ถนนของพี่ที่เรียบ แม่น้ำข้างแม่น้ำเนี่ย ยกให้มันสูงหน่อยได้ไหม ทำไม กันน้ำ น้ำมูลไม่ไม่เข้าในทุ่ง อ้าวจะเอาไงอ่ะ พี่ช่วยยกสัก สักเมตรได้ไหมให้มันสูงอ่ะเป็นเมตรเมตรเมตรครึ่ง แล้วก็รอบทุ่งร้อยประมาณแถวนั้นที่วิ่งที่วิ่งตามทุ่งอ่ะ ประมาณร้อยห้าสิบกิโลเมตรนั่นผมเข้าใจว่างั้นนะ เราก็ได้พวกนี้มาช่วยนี่ครับที่ถึงเล่าให้ฟังว่าโครงการทุ่งกุลาร้องไห้มันเกิดอย่างนี้ฮะ แล้วการพัฒนาเกษตรเราก็ไปขอร้องให้กรมพระกรมตอนนั้นเขาเรียกกรมวิชาการ เนี่ยมันมีดินเค็มอยู่เนี่ย คุณไปพัฒนาสิ ไปจะข้าวไหนไปข้าวเค็มได้ เขาไปพัฒนาความดินเค็มให้ เอาข้าวไอ้ หอมบางค้าผสมกับข้าว ตอนนั้นก็มีอีลี่ไงฮะที่ฟิลิปปินส์ ไอ อาร์ แปด ไปไปกับผมมา ผมก็ไม่ได้เรียนมาแล้วครับ ก็ออกมาแถวที่ร้อยห้า เฮ้ยร้อยห้านี่แจ๋ว มันได้ผลผลิตดีหอมด้วย ตอนแรกก็ไม่หอมเท่าไหร่ฮะ ก็ ข้าวขาวดอกไปร้อยห้าเอาไปปลูก ในพื้นที่ดินเข้มเพราะเราให้กับบ้านแกไปแกทำให้ แต่คนนี้ก็คือ คุณบุญโฮม เป็นคนทำนะครับ ก็ได้พันธุ์นี้ขึ้นมาแล้วก็ยังใช้มาทุกวันเลยแต่มันเป็นพันธุ์ลูกผสมมันก็ต้อง เปลี่ยนกันทุกปีฮะห้าปีเปลี่ยนที่สิบปีเปลี่ยนทิ้งอันนี้เป็นเรื่องของเขานะครับ แล้วเราก็ให้กรมป่าไม้ไปปลูกป่าที่มันจะใช้อะไรได้บ้างเผื่อเป็นวินเบรกวินเบิร์ก ก็ได้ยูคามา อย่างนี้นะครับเพราะงั้นทุ่งกุลา นี่ผมเล่าโดยคร่าวๆนะฮะ อย่างน้อยเป็นเครื่อง ที่เขาเป็น introduction ที่เขาจะไปทำ วันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทุ่งกุลา อันนี้คือประวัติความเป็นไปมาโดยคร่าวๆส่วนการบริหารการจัดการนั้นผมตั้งคณะกรรมการบริหารอยู่สามคณะหลักๆด้วยกัน เพราะเราตอนนั้นอบจอบจไม่มีฮะผมก็ตั้งการบริหารส่วนบริหารส่วนกลาง เอารัฐมนตรีเป็นประธาน เจ้านายผมอธิบดีเป็นเลขาผม ผมเป็นผู้ช่วย แล้วส่วนต้องส่วนภูมิภาคนี่ฮะ ตอนนั้นก็ตั้งผู้ว่า ผู้ว่า ร้อยเอ็ด ผู้ว่าสุรินทร์เป็นหลัก แล้วก็มีคน เลขาก็มาจากกรมพัฒนาที่ดิน ตอนนี้ก็เป็นอดีตรองปลัดกระทรวงเกษตร แล้วก็อดีตผู้ตรวจกระทรวงเกษตรอันนี้นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็ไปหางบประมาณแล้วแจกจ่ายพวกนี้อันนี้เป็นเรื่อง โดยสังเขปนะเพื่อปูพื้นให้น้องๆที่อยู่ในกรมพัฒนาที่ดินของผมเนี่ย ได้ใช้เป็นข้อมูล